ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อดังตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับการแสดงบนเวทีอุ๋งอิ๋งสตอรี่ EP 2 ครับ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ส่งบรรยากาศนะครับในการถ่ายทอดสดของช่องอมรินทร์ทีวี มาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูนะครับ ตอนนี้ก็คือโอ้โห หลายๆ ช่องกำลังนำเสนอข่าวเลยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในการนะครับแสดงโชว์บนเวทีครับซึ่งเป็นเอาการย้อนวันวานของสตอรี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาโชว์บนเวทีครับหนึ่งในนั้นเลยนะครับมีการโชว์ล้วงไหนั่นเองครับทุกคนที่หน้าศาลแม่ฮันนี่เรียกได้ว่าหลายคนก็บอกว่าขนลุกกันไปตามๆกันครับเมื่อจอโปรเจคเตอร์นะครับของทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นรูปศาลแม่ฮันนี่ขึ้นมาครับและน้องอุ๋งอิ๋งก็ rerun ครับทุกคนแล้วก็มาล้วงไหอีกหนึ่งครั้งบนเวทีนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องยกความดีความชอบเลยนะครับให้กับคุณครูบิ๊กกี้แครีที่คิดนะครับสตอรี่นี้ขึ้นมาครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยโอ้โหเฝ้ารอกลุ่มปิดนะครับที่จะรอดูนั่นเองครับทุกคนอ่ะขอบคุณสื่อดังอมรินทร์ทีวีด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ออกอากาศสดนะครับสดๆเลยที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแฟนคลับก็ได้ส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูว่า ดูผ่านทีวีค่ะพี่อุ้มอิ้มนะครับจากช่องอมรินทร์ทีวีแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ได้ตัดลงมาทางช่อง YouTube นะครับทุกคนก็วันนี้ดีใจด้วยครับที่สื่อให้ความสนใจนะครับเรียกได้ว่าน้องก็ยังครองพื้นที่สื่ออยู่นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสื่อทางด้านยูทูบเบอร์นะครับสื่อดังต่างๆครับทุกคนเวลาอุ๋งอิ๋งขยับเขยื้อนอะไรหรือว่าทำอะไรตอนนี้ สื่อก็ยังให้ความสนใจอยู่เช่นเคยครับทุกคนแล้วก็นำเสนอในเรื่องดีๆของน้องนั่นเองครับทุกคนนะขอบคุณไปยังอมรินทร์ทีวีด้วยใครที่ดูทันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหมีแชทหลายคนนะครับว่าดูทันนะครับว่าดูแบบว่าช่องอมรินทร์สดๆเลยแล้วเขาก็เลยนำเสนอข่าวลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับทุกคนบางทีเนี่ยบางช่องนะครับอย่างบางทีช่อง 7 Workpoint อมรินทร์ทีวีนะครับหรือทางทีวีต่างๆเนี่ยเขานำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งตลอดเลยนะครับทุกคนแต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะได้ไม่ได้เอามาตัดลง YouTube หรือว่าอาจจะไม่ได้มานำเสนอข่าวผ่านแบบว่าทางแฟนเพจเป็นรูปภาพให้พวกเราได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ติดทีวีหรือว่าใครที่ดูทีวีตลอดจะทราบดีว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครองพื้นที่สื่ออย่างแน่นอนครับทุกคนอย่างวันนี้นะครับอมรินทร์ทีวีเนี่ยก็ได้นำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งนะครับสตอรี่ EP 2 นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ EP 1เนี่ยก็เป็นข่าวดังมาแล้วนะครับทุกคนสำหรับการ rerun อีกครั้งหนึ่งการเป็นไปเป็นมาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนั้นก็คือแฟนคลับเนี่ยก็คือแบบว่าแห่ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสดูเหมือนกันว่าช่องนั้นช่องนี้นะครับได้มีการนำเสนอข่าวน้องนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่โอ้โหสุดยอดมากๆทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงครองพื้นที่สื่อนะครับอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยพูดไปหลายๆ ครั้งว่าน้องไม่ว่าจะอยู่แพลตฟอร์มไหน คนก็แห่เข้าไปกดไลค์กดแชร์ คนก็ตามเข้าไปให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม ตอหรือ YouTube นะครับหรือทีวีเลยนะครับทีวีดิจิตอลในปัจจุบันนี้แหละครับทุกคนที่ไม่ว่าน้องจะ ไม่ว่าน้องจะไปอยู่บนแพลตฟอร์มไหนเนี่ยคนก็เข้าไปดูยกตัวอย่างเลยหลายๆรายการที่เอาอุ๋งอิ๋งไปออกนะครับกับพ่อโจเนี่ยอย่างรายการคุยแซบโชว์ตอนนี้เนี่ย1,300,000 วิวแล้วนะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วก็อีกหลายๆช่องครับอย่าง Workpoint อย่างเงี้ยรายการโต๊ะหนูแหม่ม Super 10นะครับหรือว่ารายการต่างๆที่นำอุ๋งอิ๋งไปออกนะครับคนที่ไม่ค่อยเปิดทีวีดูเนี่ยก็เอารีโมทมาแล้วครับเพื่อจะดูอุ๋งอิ๋งแล้วก็ดูผ่านโซเชียลว่าน้องจะมากี่โมงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเรตติ้งของทีวีเนี่ยก็เลยพุ่งครับทุกคนนะคนก็เลยตามไปให้กำลังใจน้องแบบนี้แหละนักข่าวถึงได้นำเสนอน้องอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่า น้องเนี่ยขนาดที่แบบว่าลืมเขาเรียกว่าอะไรเอาสบู่ไปแช่ตู้เย็นยังเป็นข่าวเลยนะตอนหนึ่งนะครับทุกคนอย่างที่หลายคนบอกว่าทำไม คือมีหลายคนเนาะตั้งแต่แรกที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้มีการนำเสนอข่าวน้องผ่านช่อง YouTube นี่แหละครับทุกคนก็มีแฟนคลับ หลายคนเข้ามาถามอุ้มอิ่มว่าแค่นี้ก็เป็นข่าวแล้วอุ้มอิ่มแค่นี้ก็มาทำข่าวหรอใช่ไหมครับทุกคนทุกคนรู้จักอุ๋งอิงน้อยไปว่าไม่ว่าอุ๋งอิงจะขยับเขยื้อนอะไรคนก็เอาไปเป็นข่าวออกทีวีนะครับอย่างลืมสบู่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตอนนั้นคือเป็นข่าวเลยนะคือแบบแม่นงแม่หน่อยอะไรคือออกแบบข่าวช่องดังหมดเลยอ่ะนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละวิธีซูเปอร์สตาร์เนาะเพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรก็คนให้ความสนใจหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดครับทุกคนเนาะเห็นไหมอย่างน้องทานต้มอึ่งแบบนี้คนก็แบบแห่ทานตามกัน FC แห่ทานตาม FC แห่เอาเข้าไปให้อยู่หลังเวทีอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะแล้วก็ไม่ว่าน้องจะใช้อะไรอย่างเป็นพรีเซนเตอร์กูต้าเน็กซ์ก็ขายดีทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นสินค้ายอดฮิตติดกระแสครับทุกคนอันนี้คืออุ้มอิ่มเนี่ยทุกคนเข้าไปดูตามเพจได้เลยนะครับจะว่าอุ้มอิ่มพูดเกินจริงก็คือสินค้าที่อุ้มอิ่มขายนะครับที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยกูต้าเน็กซ์นะครับตอนนี้เป็นสินค้าติดกระแสแล้วนะครับตอนนี้เขาจัดให้อยู่ในเพจ ติดกระแสเลยนะครับทุกคนก็ถือว่า ทุกแพลตฟอร์มแฟนคลับเนี่ยติดตามน้องหมดครับอย่างทุกคนสังเกตเอาง่ายๆเอารูปอุ๋งอิงไปลงใน Facebook นะครับหรือเอาไปลงในแอปพลิเคชันต่อๆคนแห่ไปกดไลค์กันรัวๆนะครับเนาะอย่างน้องสาวอุ้มอิ่มเนี่ยที่ไปดูน้องวันนั้นสดๆงานที่บ้านเอาคลิปอุ๋งอิงไปลงนะครับโอ้โหคนกดไลค์หลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับในต่อๆนะก็น้องก็ตกใจเลยแบบว่าโอ้โหแฟนคลับน้องเยอะแล้วก็อบอุ่นมากมายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับอุ๋งอิงก็ถือว่าครองพื้นที่สื่อกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะวันนี้อุ้มอิ่มไม่แน่ใจนะว่าทางด้านอมรินทร์ทีวีเนี่ยเขาจะเอาคลิปน้องลงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ออนไลน์เท่านั้นนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันถ้าลงแล้วทุกคนก็อย่าลืมส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับอันนี้คือ มีคนส่งมาทางแชทส่วนตัวเนาะว่าน้องออกทีวีวันนี้แล้วก็มีมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของอุ้มอิ่มด้วยนะครับนะอ่ะก็ อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นขวัญใจมหาชนนะครับ แล้วก็ยังครองพื้นที่สื่อนะครับเนาะไม่เสื่อมคลายนั่นเองนะ <laughs> อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติตัวของน้องด้วยนะครับ ที่แบบน่ารักอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนอ่ะวันนี้ข่าวดีนะ วันนี้เป็นข่าวมีแต่ข่าวดีเลย แล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยใส่ชุดสงกรานต์เมื่อคืนนี้น่ารักไหมครับทุกคน แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับทุกคน อันนี้ฝากเตือนภัยด้วยเนาะ อันนี้มี FC แฟนคลับเนี่ยมาฟ้องอุ้มอิ่มนะ บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรไป check sound ด้านหน้าเวทีเหมือนกับมีคนเนี่ยจะอาจจะมาจับมือน้องแล้วก็จะรูดเอาแหวนใช่ไหมอันนี้ก็ฝากเตือนภัยด้วยนะครับ ฝากอาจจะแบบนะ คนที่อยู่ด้านหน้าเวทีก็เป็นหูเป็นตาให้กับน้องด้วยก็แล้วกันนะครับนะเมื่อคืนนี้มีมาคอมเมนต์นะครับ นะครับนะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับ เป็นหูเป็นตาให้น้องด้วยด้านหน้าเวทีเนาะไม่แน่ใจว่าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ถ้า FC มาแชทมาหาอุ้มอิมหลายคนถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเนาะก็มีแชทมาหาอุ้มอิมหลายคนเหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เดี๋ยวอุ้มอิมก็จะไปตามดูนะ ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างหน้างานนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ รักทุกคนครับ